วัดพระรามอโยธยาที่เมืองอโยธยาของอินเดีย เป็นวัดที่น่าจับตามองอย่างมากในตอนนี้ เพราะนี่อาจเป็นหน้าประวัติศาสตร์แห่งใหม่ของนายกรัฐมนตรีอินเดีย ซึ่งนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียได้เดินทางเข้าร่วมพิธีเปิดวัดอย่างเป็นทางการในเย็นวันนี้ ท่ามกลางกระแสสังคมที่ว่าเขาอยากกอบโกยคะแนนเสียงเพื่อใช้ในการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามา ศาสนิกชนหลายหมื่นคนต่างมาเฝ้ารอดูพิธีเปิดของวัดดังกล่าว ทั้งสวดมนต์ เต้นรำ โบกธง บีบแตร และตีกลอง ซึ่งถนนหนทางกลายเป็นอัมพาต รถไฟก็แน่นขนาด และคนที่เหลือต่างก็เดินเท้า ขณะที่ความสำคัญของวัดพระรามนี้เป็นสถานที่สักการะเทพเจ้าราม ที่หลายคนเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระองค์ และวัดแห่งนี้ยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงของอินเดียด้วย ก่อนหน้านี้สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของมัสยิดบับรีของชาวมุสลิมในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา แต่ด้วยเสียงกระตุ้นยุยงจากสมาชิกพรรค บี เจ พี ของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี จึงเกิดการต่อสู้และรื้อถอนมัสยิดแห่งนี้ลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนำมาสู่เหตุจลาจลด้านศาสนาที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่ได้เอกราช สังหารผู้คนมากกว่า สองพัน คน ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม หลังจากนั้นโมดีและพรรค บี เจ พี สามารถผงาดขึ้นสู่เวทีการเมืองได้อย่างไม่มีใครหยุดยั้งได้ ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ศาลอาญาพิพากษาให้ที่ดินเป็นของชาวฮินดู และสั่งจัดสรรที่ดินอีกแปลงให้กับชาวมุสลิม อย่างไรก็ตามจากประชากรอินเดียราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นชาวมุสลิมราว สองร้อย ล้านคน ซึ่งชาวมุสลิมส่วนใหญ่ต่างไม่พอใจกับการก่อสร้างวัดพระรามแห่งนี้ โดยโมฮัมเหม็ดชาฮิดวัย ห้าสิบสอง ปีที่สูญเสียพ่อจากเหตุจลาจลเมื่อหลายสิบปีก่อน บอกว่าวัดแห่งนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากการเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายและการทำลายล้างเท่านั้น ส่วนก่อนหน้านี้โมดีได้โพสต์ข้อความลงบน X บอกว่าพระรามได้ใช้ตนนั้นเป็นเครื่องมือเพื่อเป็นตัวแทนชาวอินเดียทั้งมวลระหว่างทำพิธี พร้อมเรียกร้องให้ชาวฮินดูจุดตะเกียงในเย็นวันนี้ เพื่อฉลองเทศกาลดิวาลีอีกครั้ง ที่ปกติมักจัดขึ้นในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ดังนั้นการอุทิศตนเพื่อวัดแห่งนี้จึงทำให้โมดีจะได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ปกป้องศรัทธา เพื่อเรียกคะแนนเสียงก่อนที่การเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ ส่วนการแสดงในพิธีเปิดวัดนั้นจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง คาดว่ามีนักดนตรีราว สองพันห้าร้อย คน ที่ขึ้นแสดงบนเวทีราวร้อยเวที เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับศาสนิกชน และผู้แสวงบุญที่เดินทางมาร่วมงาน ซึ่งก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้เวลานานหลายวันกว่าจะเดินทางมาถึงอโยธยา นอกจากนี้ยังมีการสร้างสนามบินขึ้นใหม่ พร้อมด้วยโรงแรมใหม่บริเวณโดยรอบ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาแสวงบุญที่วัดพระรามแห่งนี้ในแต่ละปีด้วย